วัสดีจ้า สวัสดีสาวนางพาแซ่บจ้าพี่น้อง มาเพื่อนๆ กินคือเก่าละจ้ะ เอ่อ ผัดคะน้า ผัดข้าวผัดปลาเค็ม บางเที่ยงนี่กินบ่เบิด มีของหวานนำเด้อ อันนี้น้ำพริกปลาป่น บางเที่ยงน่ะ สาวนางกินอัน กินมะขามหลายโพดพี่น้อง อืม น้ำพริกปลาป่นแซ่บๆ ข้าวแลงจ้ะ มีต่อก๊อกสอง เรากินไม่หมดเราก็มากินอีก กับข้าวก็ไม่ perfect เท่าไหร่หรอกทุกคน เราอยู่เพื่อกิน น้องใหม่หัดทำคลิป สรรสร้างหามาเฮ็ด มาเว้ามาคุยกับพี่น้องเนาะ ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ชิน ผิดถูก เป็นครู ข้อยคิดว่าจั่งซั้นล่ะ เปิดคลิปมากะจวดจาดฟาดบึ้มเลยกินเลย <laughs> ว่าแล้วก็ตลกเจ้าของเลยพี่น้อง สาวนางมีของหวานนำเด้อพี่น้องเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วก็จะตบท้ายด้วย ของหวานนะ ยั่วๆ ทำเอง อันนี้ซื้อ ซื้อเขาเจ้า กินซ้ำนี่แหละพี่น้อง เป็นสาวบ้านๆ สาวสกล บ่ติดหรูเด้อ <laughs> ติดอิ่ม กินอิ่มนอนหลับก็พอแล้วเพื่อนๆ กินข้าวอยู่บ้านวันนี้ อืม เบิ้ง ฮ้อนๆเลยจ้ะ น้ำกะทิ อยากกะเฮ็ดเอง หอมกะทิ กินข้าวเบอร์สาวนางที่กินของหวาน ตักมาหลายโพดจ้ะปะ ตักให้มันเย็นก่อน คลิปบ้านๆ คอยนี่แหละที่เฮ็ดคลิป คลิปแบบแปลกแหวกแนว นำเสนอชีวิตตัวเอง ต้องมีเหรอมะคนมาเบิ่งนะ เพราะเราไม่ใช่ดาราเราเป็นคนปกติ แต่เราก็ต้องทำได้ ทำไปเลย ความขยัน คนอยู่ข้างบนเดี๋ยวเขามองเห็นเอง ข่อยเชื่อจังซั่น ทำดีได้ดี แม่นบ่ อืม ต่อไปก็สิถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ หมดแล้วเราก็ต่อของหวานกันเห็นไหม ของหวานก็จะมีเป็นบางวัน แล้วแต่ อืม แซ่บ หวานมัน ไม่หวานมาก อืม มันนี้สาวนางนึ่งไว้ก่อนนะทุกคนนึ่งแล้วค่อยมาต้ม อร่อย ไม่รู้บ้านไหนเขาทำแบบไหนกันแต่บ้านสาวนางนึ่งก่อน มันจิบเละ มันก็จะยังอยู่เป็นชิ้นเป็นชิ้น แซ่บ คลิปมันก็จะแตกแหวกแนวกันออกไปเนาะทุกคน อืม พอ โอเคจ้ะเพื่อนๆ ฝาก อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ขอให้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวนางด้วยนะจ้ากดกระดิ่งดำกิ้งกิ้งกิ้งไว้น้ำเด้อจ้า สวัสดีจ้า